สวัสดีครับ มาหาเกมสบายๆเล่นกันดีกว่านะครับนี่ชื่อเกมว่า Balance 3นะครับนี่ เริ่มเลยนะครับยังไง อ๋อ ภาพสวยนะครับภาพสวยเกมนี้เรารับบทเป็น ลูกบอลนะฮะ นี่คือลูกบอลแห่ง สันติภาพนะฮะ <laughs> อ้าว โอเค มีเดียมนะครับกราฟิกระดับกลางโอ้สวยงาม ไป เริ่มกันที่เลเวล1นะฮะ เกม ผ่อนคลายผ่อนคลายชิวๆโอ้ภาพสวย จ๋อม นะนึกว่าง่ายเดี๋ยวนะ ค่อยๆค่อยๆครับผมค่อยๆฝึกความ balance ไป ไปไปครับไปครับ ขึ้นนอน ภาพสวยงามนะครับ เกมนี้มีคนดาวน์โหลด เยอะเลยนะครับ ไปด้วยโอ้โห มีขึ้นลิฟต์ด้วยนะครับ นี่ด่านเลเวล1จริงเหรอเนี่ย การสไลด์หน้าจอนะครับ โอเค เลเวล1เลเวล1นะครับเนี่ย ว้าว สุดเสียงนะครับโฆษณาผม ไปครับเลเวล2เรา ไต่ลังมา แวบแวบ ก็เป็นเกมที่ ผ่อนคลายหนึ่งเกมแล้วก็ ช่วยในการฝึกสมาธินะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีเวลาจำกัดอะไรนะฮะเล่นเพลินๆ โอ้โห นี่เลเวล2นะครับโอ้โหนี่เลเวล2นะครับเนี่ย อึ๊บ เขนาดก้อนหินยังแหลกเป็นเม็ดทราย ด่านสอง เดี๋ยวนะ ขึ้นบันไดฮะขึ้นบันไดครับผมไปเลยฮะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะมีการเปลี่ยนสีได้หรือเปล่านะฮะ ฝึกการบังคับด้วยนะครับเนี่ยบางทีมันหมุนไปหมุนมาเราก็อาจจะสับสนได้ ไปด้วย อ๋อขอบคุณครับอ๋อ นั่นอะไรครับน่ะ วู้ฮู้กดผิด <laughs> หลงทิศนะหลงทิศ หลงทิศทางเอามา ยูฮู ไปเลยครับ let's go นะ ไป วู้ฮู้ยี่ห้า เอ้า เดี๋ยวนะ ผมผิดลายไปหน่อยนะครับผิดลายไปหน่อยเร็วไปหน่อยเดี๋ยว ตัวเกมทำได้แบบดีครับดี นี่แค่ด่านสองนะครับเนี่ยเอ้าแต่ ยูฮู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย งั้นเอ้ยเดี๋ยวชีวิตสุดท้ายนะครับผมโอ้โหผมนี่อ่อนจริงๆเลยนะครับ เดี๋ยวนะ ถ้าแพ้ ชีวิตหมดเราก็ต้องเริ่มเล่นใหม่ เฮ้ยโอเคเลยนะครับเกมเนี้ย วู้ฮู้ <laughs> แหม ขึ้นเรือเลยขึ้นเนี่ยขึ้นเนี่ยโอ้ยไปผ่อนมันนะครับ นี่ด่านสองก็เก่งไปทั้งตัวและหัวใจนะฮะ เข้าท่านะฮะเข้าท่านะไปด่านสามครับ เพลิดเพลินเพลิดเพลิน เพลิดเพลินกันไปเลยเชียว อ๋อเพลิดเพลินกันไปเลยเชียวนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมนะครับ วู้ฮู้โอ้ เดี๋ยว ไป โอ้เดี๋ยว ไปเลยใครกดติดตามพ่อบ้านเล่นเกมก็ขอบคุณมากมากเลยนะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับผม ยังไม่ได้มีอะไรที่เล่นนะเล่นจริงจังก็เป็นเกม MOL Adventure นะครับนี่เล่นได้เล่นกับโอ้ย เล่นได้ครับ MOL นี่ผมเล่นจริงๆจังๆแล้ว ถามได้นะถามได้ตอบได้ถ้าใครเล่นอยู่นะครับนี่ผมเล่น วู้ฮู้โอ้ย เดี๋ยวนะ ชีวิตสุดท้ายแล้วนะครับ เฮ้ยมันเบรกยาก แหมอาจจะกวนใจ ไปบ้างนะครับอ่ะโอเคนะครับวันนี้ก็ จัดไป2ด่านครึ่งนะฮะสนุกสนานกันเลยทีเดียวเชียว โฆษณามาก็ตกใจกันนะครับโอ้มันมีกี่ด่านเนี่ย โอ้45โอ้ย60 60ด่านนี่ใครเล่นจบเนี่ยเก่งมากเลยนะฮะ นี่ไงผมว่าแล้วเนี่ยมันต้องมีเปลี่ยนมันต้องมีเปลี่ยนก้อนนี้ของเราโห โอเคนะครับก็มาเล่นกันนะเพลินๆใครเครียดฝึกสมาธิ แต่สำหรับพ่อบ้านเล่นเกมขอเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ